คุณกระยึกนิ้วเขาก็มาเลย เออ มาป้าครับอืมป้าจะกินอะไรครับคุณถามเบาม้วนม้วนก็คืออีเฉาหรือหวานอย่างนี้ ยืมร่องไปไป
ยังบ่ทันได้ไปครับ
ร่องไปเด้อยืมเด้อ
ครับ
เออเขาเขียนไว้ก็ตัวเขาว่าจำกัดอายุ คนหนุ่มก็ไปได้ คนเฒ่าก็ไปได้เคยบอกเอ๊ะก็ไปได้คือกันเด้อเคยบอกเอ๊ะ
ครับ
เออ อึ้งน้องไอ้ก็ไปได้
จ้า
นักน้อยเขาก็ให้ไปได้ละอืม ว่าแต่มันโค้นได้เหมือนไหมอืม
ครับ
เออเขาไป เออเขาก็เขียนไว้ราคาอยู่ดอกบุฟเฟ่ผัดว่าได้ว่า แต่ว่าผู้ใดกินหลายๆเอาไปรู้เรื่อง
ครับปู่
บุฟเฟ่ขาดบอกไงเรื่องอืม เมื่อคู่ภาพพอไปกินเนาะ บุฟเฟ่ ชุดละเท่าไหร่อืมมื้อนี้คือไปกินเรื่องเอาเออเอาเออเริ่มหาวแล้ว
ครับปู่
เออนั่งไอ้คือไปน้ำพอบ่อืม ขั้นจะไปพอจะเรียก
จ้า
อืม รู้จักไหมท่านละเท่าไหร่เรื่อง
เท่าใดครับปู่
ท่านละ หกสิบบาทนั่นมึงดู ราคาหกสิบกินจนเอื้อมเอื้อม
กินจนอิ่มติปู่
กินจนเอื้อมผู้ใดก็ไปมือหนึ่งพ่อเลี้ยงโอเคบ่ อีนางนั้นน้อยพ่อก็เลี้ยงได้ เขียนบอกเอ๋ก็ไปได้เนาะ
ครับ
เอออีนางแตงโมอยากไปเครื่องตัวก็ไปรถแตงโม อืม เขาเขียนไว้รู้ดอกบุฟเฟ่ท่านละหกสิบบาทเข้าใจ
จ้ะ จ้ะปู่
อืม ร้านนี้กินเต็มอิ่มเลย อาหารเพียบเขาแก่ง่ำบริการดีพร้อมเลย ป๋าอืมเอาชุดเล็กหรือชุดใหญ่ครับคุณนะ แต่ว่าพอบอกเป็นชุดเรื่อง
ครับ
อืม พ่อว่าเอาเป็นบุฟเฟ่ต์ดีกว่าพอได้ว่าจังคืออืมมันมีชุดหน่อยชุดใหญ่เนาะ
ครับ
จ้าปู่
คือนั่งก็ก้อยกินได้น้ำเขาบ่
กินได้จ้ะปู่
กินได้ก็ไปเอาแค่ทั่วไปเขาบอกเครื่องอื่นน่ะ
จ้า
อืมเขาขายหมดมือด้วยละมึง เขาขายหมดมืออืมเขาเปิดร้านหมดมือด้วย
ครับปู่
พวกราคาเขาจะคือปื้ออืม ท่านอยากไปก็ไปไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปเนาะ
ครับ
มันมือแค่นั้นนะอืม งามกินก็กินเรื่องงามข้างบนก็ทำ งามม้วนก็ม้วนเออไม่คู่ว่าพอคือไปคือตรงผาป่าอืมวัดบ้านเจ้าหายว่าข้างไปหาปูหมางว่าข้าง เออไปคอยเพิ่นฮึกบุญเออคือไปจึกกระเบื้องคอยเพิ่นขออนุญาตพอได้พอได้ไปเลย อยากไปก็ไปก็อึม
ครับปู่
อืมไปได้รู้ดอกอ่ะร่วมบุญกันไปมองได้เล็กได้หน่อยไปเนาะอืมอ่ะมาแบบ รับขันคนเด้อ หอยโดนได้อึม
ครับ
อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขือเออเออนอจอถือบ้างพร้อมครอบครัว เออพร้อมกับนางดวงพรพร้อมครอบครัวอืม นางสุภาพันธ์อืมหลายผู้หลายคนบางเออผู้เดียวจนมือพวกมาได้พออืม นางสุภานัง อืมอ้าวให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมากระเดินกระเดินนะลูกนะอืมพ่อได้ค่าปลาทูรู้ดอกเรื่องมาทั้งมือก็ได้เนาะ
ครับปู่
เรื่องมันก็กินปลาทูเปลี่ยนแล้วเรื่อง
ครับ
คือจะคิดบ่ค่อยอยู่เรื่อง
ครับปู่
อืม
วิ่งประหยัดประหยัด
เอออันนี้เอฟคือร่วมบุญมาผ่านมาข้างของอีนางเกวัน
จ้าปู่
อืมก็บอกเสือเอออืม เนาะเออหลายผู้หลายคนผู้ละเจ็ดสิบแปดสิบอืมอามือโขกมือดาบมือโขกมือหมายเงินหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนจะเดินจะเดินนะลูกนะ ลูกเดือมือแห้ง ขั้นบ่มือแห้งขั้นบ่แข็งแรง คือหยังมันกับบ่เป็นทางเรื่อง
ครับปู่
เออนายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันกอบกอดคณะเนื้ออืมขอกราบคารวะขอขาดคุ้มข้างบุญกับอีพ่อหน่อย โอเคเอกต้นด้วยค่ะ ว่าท่านได้งอ ว่าท่านไปขึ้นเงินบ่
จ้าปู่
มาขึ้นง่ายคือขึ้นต้นไม้บ่ เอาอย่างนี้บอกแค่อีกอืม ให้พ่อพาไปว่าพ่อจะพาไปขึ้นเงินอืม ไปขึ้นเงินอืมในราคาเท่าไหร่ของจักบ่
สบายปู
เกิดคือ อืมขึ้นบ่ง่ายก็เกิดคือมัน อืมเขามือใจรู้หรอเนาะ อืมอ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอาจะเริญจะเริญแค่เกิดคือบาทเท่านั้นน่ะอืม ขึ้นบ่ง่ายก็คือมันขึ้นง่ายคือไปคือคือ ขึ้นยากขึ้นยากด้วยนะคุณก่อน
จ้าปู่
พ่อบอกไปมันบ่ไปค่ะพ่อบ่พาไปมันก็บ่ไป เบายากเบายากเบามึงกันนังว่าอืม เอาอย่างนี้วันนี้เนาะ
จ้า
เออลูกหลานได้สะสมทางบุญอืมเพื่อจะได้ไปสร้างทั้งพุทธศาสนาเนาะลูกเนาะร่วมสร้างมหาเจดีย์สิบเก้านอกอืมมหาเจดีย์สิบเก้านอก เออขั้นผู้ใดบ่เคยเห็นกับไปเบิ่งเด้อ เออวัดปูแค่ข้องมาคู่ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างนั่นแหละ เออลูกหลานได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ขอหอยแขนนำมือคู่ไป เออไม่ใช่การเรื่องอะไรอืมแต่เป็นการทำบุญออกจากจิตจากใจเนาะเนาะ
ครับปู่
เออคือยังมันก็ต้องมือเขารักคือยังมันก็ต้องมือผู้นำ เออขั้นผู้นำผ้าคือผ้าขางมันก็ทำเด้อ ขั้นผู้นำบ่ผ้าคือผ้าขางคือพ่อเร็วกินเร็วมือมันก็บ่ออกมาสวยงามเริ่ม
ครับปู่
ออกมามันก็บ่เต็มร้อยแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้ผลงานออกมาโอ้ของ ของช่างเขือนี่คือได้ดีรู้เรื่อง
ครับ
เอาพอพอวัดให้เด้อว่าอืมทางมหาเกลือคะแนนเต็มร้อยแต่ว่าพอให้พอให้บ่มันยืมเด้อ
ครับ
ให้คือคือคือ
ให้ช่วยเจ็ดสิบ
เกิดคือเปอร์เซ็นต์อืมให้เกิดคือเปอร์เซ็นต์เด้อ
ครับปู่
ถือว่าผ่านเนาะเกิดคือถือว่าผ่านอืมเกิดคือเปอร์เซ็นต์ถือว่าผ่านแล้วเออทำงานดีรู้ดอกเด้ออืมอ่ะหมดแล้วใช่ไหมเออฮะหมดแล้วก็คือคือเมื่องานมะพร้าวหวานคือมือว่านอยู่บ่ลืม
ครับ ครับ
เออมือว่านมันไปคือเจ้าเก่าบ่คือมันก็เด้ออืมเว้ยลืม
ครับ
เจ้านี่บ่เป็นทาเหมือนลืม
บ่เป็นท่าติปู่
โอ้ยบ่คือมือว่านมือว่านหวาน
ครับ
อืมมือจางไรว่ามันดูดจากเขาไป
<laughs>
ไปจังซั่นเด้อโอ้บักพร้าวนี่มันน่ะเปลี่ยนแปลงได้เนาะลืม
ครับปู่
โอ้เข้าเข้าไปคือเจ้าไม่เด้อ
ครับ
อืมโอ้บ่เป็นท่าเจ้าไปคือเจ้าทัดไปลองเบิ่งดูไปเอออันนี้ก็ราคาเก่าคือแต่ว่ามันคือบ่แคบคือหมู่บ้านนี่ว่ะอืมเอาลองลองถุงเก็บคือลองมึงได้ลืม
ครับปู่
เออไปซื้อถุงเก็บคือไปมึง
ครับปู่
อืมไปเปลี่ยนน้ำมะพร้าวให้แกเขาโอ้จางไรคือจางไรไปคือมึงก็บ่เชื่อคือว่าพอปากไปเลยลืม
ครับ
เออไปคือมึงก็บ่เชื่ออีกเด้อ
ครับ
เออเอออื้อย่างคือได้แต่มู่ว่าคือคือก่อนมึงรู้ได้มั้ยไหมอืมจางอื้อหรือหรือว่าฉัน
จ้ะปู่
เออไปคือมึงเด้อ
จ้า
อืมลงไปไปคือมึงโลดอืมหาแค่นี้นะเนาะ
จ้ะปู่
อ้าวขอให้ลูกหลานมือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกนะอืม
สาธุ สาธุ สาธุปู่
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกทุกท่านเนาะค่ะที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องแตงโมเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ค่ะเราก็มาตามแนวทางค่ะหวยรัฐบาลค่ะวันที่วันที่สิบหกเนาะเอ้ยวันที่สองเนาะค่ะสองพฤษภาคมค่ะค่ะก็หลายผู้หลายคนเนาะค่ะก็อยากเบิดหนี้เบิดสินค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเราก็ตั้งจิตอธิษฐานค่ะขอโชคขอพรเนาะค่ะจากค่ะปู่เราค่ะ ค่ะทุกมื้อนี้เนาะค่ะปู่เราบอกว่าอันใดมันก็มีแต่แนวแพงๆเนาะค่ะน้ำในอันใดเราก็ได้ซื้ออยู่ซื้อกินค่ะสำหรับน้ำเนาะค่ะขวดละสิบเจ็ดบาทเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นขวดน้อยหรือขวดใหญ่ค่ะก็ยังเป็นสิบเจ็ดบาทคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะ ค่ะปู่ก็บอกว่าปู่ก็ถามทีมงานเนาะค่ะ ไอ้โกนบ่ยิ้มโกนบ่แตงโมโกนบ่เนาะค่ะก็บ่มีผู้ใดโกนจักคนเนาะค่ะก็นอนดิบนอนดีทุกผู้ทุกคนค่ะซุมื้อนี้ค่ะ แต่ว่าแม่ครูโกนเนาะค่ะ เสียงของแม่ครูเฮาโกนค่ะ สิบเก้าว่าซั่นว่าปู่ว่าเนาะฟังดีๆพิจารณาคักๆค่ะ เสียงแม่ครูเฮาโกนสิบเก้าค่ะ โกนสนั่นเมืองโกนจนฮอดวันที่สองเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะปู่ตาบอกว่ามันคือร้อนแท้อากาศมันร้อนแท้ค่ะ อุณหภูมิอยู่อยู่ที่สิบเจ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าปู่ตาบอกว่าช่วงนี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็นเก้าสิบเนาะค่ะ จากสิบเจ็ดค่ะ เพิ่มขึ้นเป็นเก้าสิบค่ะ ค่ะปู่ตาก็บอกว่าค่าโตเสี่ยเอกค่ะ สิบเจ็ดค่ะ สู้ปู่ตาบ่ได้ค่ะ ค่าโตของปู่ตาเฮาสูงสุดเนาะค่ะ สูงอีหลีปู่ว่าเนาะค่ะเพราะปู่ตาเป็นคนหล่อค่ะ ค่าโตของปู่ตาเฮาอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเนาะค่ะสำหรับเสี่ยเอกสิบเจ็ดค่ะ ค่ะแล้วปู่ก็บอกเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ปู่ตาผู้ใดอยากกินไปอยากกินบุฟเฟ่ต์กับปู่เนาะค่ะ ปู่ชวนลูกชวนหลานไปกินบุฟเฟ่ต์คนละหกสิบบาทค่ะบ่แพงปู่ว่าเนาะค่ะถูกๆหนึ่งค่ะ ผู้ใดอยากก็ไปกินเนาะค่ะหรือผู้ใดมักกินส่วนตัวก็คนละหกสิบบาทค่ะ ค่ะปู่ตาก็ไปเยี่ยมไปเยียนช่างเสยเนาะค่ะ ปู่ตาไปเบิ่งค่ะช่างเสยสร้างค่ะ ปู่ตาให้คะแนนช่างเสยอยู่ที่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อยู่ที่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะสำหรับปู่ให้ช่างเสยค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ปู่สันน้ำมะพร้าวค่ะ ปู่บอกว่าน้ำมะพร้าวมันจางเนาะค่ะ ให้ไปซื้อร้านใหม่ค่ะ ร้านที่ถุงเขาเขียนไว้ว่าถุงละเจ็ดสิบบาทเนาะค่ะ ค่ะให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แตงโมก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านไปก่อนค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมขอกราบสวัสดีค่ะ